คือรอถ่าย ใช่หรอ อ๋อ ถ่ายพี่ฟิล์มกับพี่เบกกี้ให้หน่อยดิถ่ายพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มีใครมาจากข้างในไหมเอ่ย วิ
ยาเลยเหรอ
ยอดมากครับพี่
มาเร็วก็ได้
ไม่ไหวเหรอเราลอยเลยใช่ไหมรอบนี้
เขาถ่ายไปช่วง
ไหว้
แล้วไงอ่ะถ่ายไปเลยมันชอบไปปาดเราไอ้เหี้ยนานไงมันนาน
คิดถึงจังเลย
อีมินชอบสอง
คิดถึงเหมือนกัน
โชว์ป่ะนี่ดูโชว์ป่ะ
เขาดูแต่ร้องเพลง
เต้นแล้ว
แบงค์ทำดีแบงค์เลิศส่งให้ได้ไลน์นะ
เต้นหลังเวทีออกมาร้องอะ
เต้นเงี้ยเต้นแค่นี้เต้นแค่นี้
ข้างหลังเต้น
มินมัน
จริงเหรอเยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยฮะ มากเลยครับ
ยอม
เฮ้ยชุดนักเรียนน่ารักจัง
สารวัตรป่ะครับแต่ก่อนโรงเรียนผมมีแบบนี้นะที่เป็นของสารวัตรนักเรียน
เฮ้ย สารวัตรนักเรียน
ใช่
อย่าไปดื้อเขานะ
แต่ก่อนนี้เราต้องสนิทไว้นะสารวัตรไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนจดชื่อห้องปกครองนี่บ่อยเลยนะ
น้องบ่อย น้องปกครอง เฮ้ย อ่านไหมครับ ถามได้ยินไหม
แต่ก็ฉันโจน
ได้ยินไหมคะ
มินชอบสองคนโน้นมินอ่ะ
ยอดฮะ
ได้
เราเป็นโปรเจกต์เสียง
ตอนแรกฉันชวนมินมาแล้วมินไม่มา
ครับ
เอา
กินอะไรกันยัง
ใช่ใครมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
ยังเหรอ กินใจไหม
Did you have dinner? No, you hungry?
แสงตกปะเนี่ย
Oh, to see me.
แสงได้ไหม
มินชอบ
If finish
ได้อยู่แปลว่า
have lunch
ไม่ได้
เต็ง มีแสงไหมมีแสง
อุ้ย
เฮ้ยอย่า
ไม่มีอ่ะแต่ผมเห็นแสงตรงนี้ครับที่นำทาง
ด้านนี้
อ๋อ หัวใจอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย เร็วว่า
ช็อตเร็วมาก วันนี้เราจะทำให้ทุกคนได้รูปที่สวยที่สุด
เพราะว่า
พวกเราจะนิ่งให้ทุกคนได้ถ่ายรูป นะแล้วทุกคนจะได้แกล้งพวกเราไม่ได้
นี่ได้แล้ว
จะต้องแป๊กตามเมนของพวกเรานะครับ
มีใครมีแผนเพิ่มไหมครับปีใหม่เพราะว่าล่าสุดพี่เขาบอกว่าไม่ไปไหนกันเลย ใช่ไหมเอ่ย
เรียนน่ารัก ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันครับ
แนะนำสถานที่เที่ยวได้นะครับ เพราะว่า
ใครกลับบ้านบ้าง
ไม่เจอเลย
ใครกลับบ้าน
อย่างนี้จัดการแข่งขันตกกุ้งเลยดีกว่า
อย่าไปตกยากเชื่อผม ให้เจ้าของตกให้ดีกว่า
บ้าแล้วนะ จ๋า
ชมเบาๆห่วงชมเบาๆ เขาอยู่ผมมี
ว่ามีโอ้
โดนนะครับ
ปี ยังวนมาไม่กลับเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องหล่ออะไรครับพี่ เริ่มหยุดกันยังครับช่วงนี้เตรียมตัว หยุดกันแล้วใช่ไหม อ๋อมีครึ่งๆครับหยุดบ้างไม่หยุดบ้าง
แล้วหยุดไหม
ยังไม่หยุดหล่ออีกเหรอครับพี่
เฮ้ย
ใจเรามันก็มีอยู่แค่นี้เนาะทุกคน
ผมหยุดรักคุณไม่ได้หรอก
นี่
น้องรักน้องรัก
ผมไม่ได้หยิบอะไรมาเลยอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร เอา14 Pro Max ไป
โอ้
มันวิ่งจริงด้วยมันวิ่งจริงด้วย
แต่14เขาสแกนหน้าไม่ได้นะทุกคน
รุ่นใหม่ครับสแกนหน้าไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยมันสแกนหน้าไม่ได้จริงๆอ่ะ
หล่อเกินหล่อเกินเป็นที่ฟิล์มติดมาเบี้ยวนิดนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแอบ setting มันปะเนี่ย
ไม่ใช่ คือหน้ามันคล้ายกันไงมันเลยแบบ รู้ว่าเจ้าของตัวจริงเป็นใคร
อ๋อต้องเอาตัวจริงเหรอ อ๋อ เครื่องนี้เอาไปเลยแล้วซื้อ
ให้ใหม่ด้วย
15มาด้วย เฮ้ย ใจ นี่เรา กำลังบอกทีมครับว่ากำลังจะฝึก
อ๋อ ว่า
สอนด้วยดิ ไอ้นี่เหรอ นี่เหมือนโยกเลยอันนี้เพลงอะไรอ่ะเพลงอะไร
สู้เอวเปล่า ดูของแก๊งผมที่ไปเรียก
จะให้สอนท่าแคปหน่อย สอนท่าแคปหน่อย
เอาใหม่นี้ทำแบบนี้หนึ่งสองสามต่อจากวันนี้ เอาใหม่เนาะ ต่อจากวันนี้ ให้ฉัน
พอไปดิพอ
เธอ
ตั้งแต่แรกยังไงนะ
เอาใหม่ตั้งแต่แรก
เหมือนกัน
เอาวงกลมแบบนี้
วงกลม
ลักษณะโทรศัพท์ไปดูนะแบบว่า ฉันได้มีเธอข้างกันแล้วก็หมุน
ไปไหน
แค่นี้พอ
แค่นี้เอา
มีแค่นี้พอ ข้างกัน ในทุกวัน
ชอบแบบนี้
กำลังอัดคลิป เหมือนแพนกวิน
พยายามพยายามพยายาม
จบแล้ว น้องจบแล้วอ่ะ
จบแล้วเหรอขออีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง ทุกคนช่วยร้องหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
วันนี้ ฉันได้มีเธอข้างกันในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันไหนวันหนึ่งที่เธอเสียใจ ตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ เป็นสีชมพู
เดี๋ยวผมไปเรียนที่ผ่านกันนะ
ปีนไม่ไหว
ต่อจาก
ลบไปบางรูปก็ได้ฉันกลัวไปหน่อย
มีใครเต้นไปแล้วไหมครับ
โอ้โห
สอนที่สอน
เอา
อะไรนะอะไรนะ ใช่ไหม ช่วยร้องได้ปะล่ะ
อันนี้
ช่วยร้องได้ปะล่ะอ่ะ หนึ่งสองสาม
โดนัทยัง
เบาเบาเบา นิดนึงหนึ่งสองสาม
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ
ขอแบบเพิ่ม beat กว่านี้ได้ไหมเพิ่ม beat กว่านี้นิดนึงได้ไหม
จากเตียงมาเต้นแล้วทุกคน
ต้องเต้นแรงๆเลยนะ
ร้องแรงปะล่ะ
ได้
ลองตามเสียงไง
ยืดเส้นลองอ่ะยืดเส้นลองอ่ะ เอามาหนึ่งสองสาม
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ ใครเรามีละมาเอาสิมาล่าล่าล่า
อุ้ยพี่ผมขอโทษเพลงนี้ด้วยผมขอโทษ เอามาเป็นความบันเทิงไง แต่เจอเพลงไม่ตาย
เพลงอะไร
แอบมองอยู่
อุ้ยเบกกี้ยังแซวอยู่เลยเป็นพระเอกจำไม่ได้ เป็นพระเอกจำ
คนสอนผมเต้นนะ เก็บลาย
ทำไมกลัวฉันรู้เหรอ มึง
ไม่ให้เธอรู้
นั่นแหละครับผม
อย่าว่าแต่มึงเลย
ไม่ให้ใครรู้ดีนะ รู้กันแค่นี้อยู่ไม่ได้ รอเล่นนะแม่อย่าจะจริงจังกัน
แม่อย่าดูเซ็งนะครับ
ไม่ดุค่ะ ดุพี่บิลลี่คนเดียวค่ะ
เพิ่งสร้างบ้านเสร็จจะโดนเผาอีกแล้วเหรอ
หยอกหยอก
ไม่มีบ้านอยู่เพราะซีรีส์นี่เอง
เฮ้ย
นี่อย่างนี้
ครับ
วิชัยขายของเร็ว
อะไรนะครับอย่าลืม
ขายของ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมล่ะ ถ่ายวิดีโอใช่ไหมล่ะข้างหน้าไม่ได้ถ่ายรูป
นี่วิดีโอนี่รูป
ทั้งถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปให้หน่อย นี่
แล้วมีใครกลับบ้านไหมครับปีใหม่ กลับกันหมดเลยใช่ไหมกลับไปเกือบหมดเลย
ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่เลยนะ ดูเป็นผู้ใหญ่เลยพี่ครับอวยพรหน่อยครับ
เดี๋ยว เผื่อเราเจอกันหลังปีใหม่ไงก็แบบ
ให้กูรัวดี
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับในวันปีใหม่นะครับผมขอให้เจอแต่ ขอให้เจอแต่คนดีๆคนที่ดูแล ดีๆนะครับผม
โอ้ย เดี๋ยวนะ
นี่ผมไม่ต้องขอแล้วครับเพราะผมเจอแล้วครับ
โอ้ย
อวยพรหน่อยอวยพรหน่อยผู้ใหญ่
ครับก็ ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะครับ
นู่นฝั่งนู้นทางนู้นทางนู้น
ทุกคนดูแลสุขภาพแล้วก็เดินทางกันปลอดภัยนะใครกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่ามีไปเดินทางท่องเที่ยวกันก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันและอย่างที่บอกเลยนะครับผมอย่าลืมพาคนข้างกายหรือคนใกล้ตัวไปด้วยนะเพราะแน่นอนว่า
อือหือ
เราจะได้ไม่เหงาอยู่คนเดียวเวลาที่เราไปไหน
อือหือ
ครับ ไว้เจอกันหลังปีใหม่กันด้วยนะ
take care กันด้วยนะครับปีใหม่ ครับ
สาธุ
ใช่ครับผมกลัวจะลืมรถและจำพี่บิลลี่ได้
เวลาเดี๋ยวพี่เอากาแฟไว้ข้างบน
ไม่เอา
เอากาแฟไว้บนรถ
ช่วยกันเตือนช่วยกันเตือน
สร้างตำนานทุกที่จริงๆ สร้างตำนานทุกที่วันนี้ก็ไม่คิดว่าจะสร้างตำนาน ไอ้ที่สแกนหน้าไง
อ๋อช็อตที่บิลลี่นั่งอ่ะตอนแรกก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปผมหันไปเห็นพี่เขาอยู่ประมาณตรงนั้นอ่ะ2 นาทีกว่าแล้วนะกว่าที่ผมจะเริ่มคลิปอ่ะ
แล้วคือนั่งเถียงนั่งเถียงพี่มันเปิดไม่ได้ทำไมมันเปิดไม่ได้
แล้ว แก้ด้วยการพิมพ์รหัสเข้าไปแทนแล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็สแกนใหม่อีกทีก็ไม่ได้อีก
คือรหัสเราเข้าได้ไงแต่เราแค่อยากให้มันสแกนหน้าได้
ไม่ใช่ ก็เลยกดรหัสแทนอีกที
เศร้าเศร้าเศร้า นี่พูดถึงนี่ดีกว่าศิลปะของน้องเซ้งเป็นไงบ้างครับ
สวยมาก
ใช่ไหม
ยืนหนึ่ง
โอ้
อะไรนะ
เขาแล้วก็มีโต๊ะริมเขา
เขา
มีโอ่ง
ผมเชื่อว่าแบบนี้ทุกคนจะเห็นภาพตาม
ได้ดูไหมได้ดูไหมครับ
ดูค่ะ
ดูใช่ไหม เยี่ยมมาก
แต่ของพี่บิลลี่แม้เขาใช้มือซ้ายแต่ภาพเขาออกมายังเป็นโครงอยู่นะหรือมันเป็นที่ผมไม่รู้นะ
โครง
เวลาน้อยพี่ยังว่าน้อย
หนีฉลามอยู่ ว่าหนีฉลามอยู่
ใครส่งไปด้วย
พูดถึงล่า
พีท
สุดนี่ผมมีลุ้นนี่ด้วยนะลอตเตอรี่กับทุกคนด้วยนะเพราะมีพี่เขาเอาลอตเตอรี่
เออ
เอาให้เราด้วย
แล้วนี่เป็นนั่งเช็คด้วยนะ
เขาไม่ยอมมานี่ไง
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ถ่ายรูป3ท่า แล้วเดี๋ยวจะต้องเป็น
ท่าแรก
ท่าแรก อยากได้ท่าไหนไหมครับ request หน่อยได้ไหมฮะ
ไปแล้ว
ยังไปยังไม่ไป ไปยังไม่ไป
อยากได้ท่าไหนไหมครับ request หน่อย ทุกคนบอกว่าตอนนี้ถ่าย
ออกมายังออกมายัง
โอ้
โอ้ยไททานิก
จะได้ไหมเนี่ยไม่ได้เลย
ฝากท่าแรกครับ
เอาไว้ท่าแรกเลย
ขอแบบหล่อ
หล่อๆใช่ป่ะหล่อ
ใครเป็นคนยิงแคทลีน
หมดกันยิงมันหล่อๆมา ได้ไหมครับได้ไหมครับโอเคไหม
จิ้มให้หน่อย ให้ถ่ายแล้วเหรอ
มีคนแย่งกินไก่ทอด
มาสอง
ถ่ายให้หน่อยแบงค์ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
เฮ้ย แล้วก็โดนเหรอ เด็กเขาอยากเล่นนะครับ
ป๊าป๊า
จะได้
โอ้ย
ไม่ส่งให้ป๊าอย่างเดียว
แรงไปไหม โอ้ย แรงไปไหม
แกงตัวเองแล้วหนึ่ง
ครับถ่ายรูปร่วมหน่อยครับ
ไม่เห็นใช่ไหม เห็นเป็นลาย
เอามันเข้าไปเอามันเข้าไป ไอ้น้ำเข้าไปน้ำเข้าไปหน่อยแล้ว ถ่ายรูปสี่คนแล้ว
ไม่ปรับเป็นหน้าใหญ่
ไม่เห็นนะครับ
มาให้พี่ปรับ
มาแล้ว
แกแล้วก็อย่างนี้แหละป้า
ป๊าป๊าข้อเข่าไม่ดี
เออย่ออีกอะป้าป้าย่ออีกป้าย่ออีก
ย่ออีกย่ออีก
คือวิตามินมาแล้ว
ขึ้นมาจะกรอบหนูไหมคะ
เห็นหนูไหม
ไม่เห็นนั่นน่ะถ่ายอย่างนั้นน่ะขึ้นมาต้นไม้ เดี๋ยวนี่กำลังถ่ายรูป
เห็นไหมเนี่ย
ป้าเห็นว่า
เดี๋ยวรอดูผลงาน
โอเค
รอดูผลงาน
ไม่เห็นนะ
จริงแล้วเห็น
ขอให้เราไปทุกคนแล้ว
ถ่ายรูปแล้วแบบถ่ายหมู่ไง
เดี๋ยวเราถ่ายทุกคนชัดๆเลย
ป้าถ่ายก่อน
เรียงคนเลยยืนเรียงคนเลย
เซ็ตผมทำหน้ากันดีๆนะ
ป้า ถ่ายรูปถ่ายรูป ป้าแกงอ่ะ เร็วๆชัดๆอ่ะแม่เร็ว ถ่ายกันสองคน
ครับนิ่งครับครับนิ่งครับผม
ป้าเห็นข้างในเปล่า
หนึ่งสองสามเป็นท่าหน่อยหนึ่ง
แต่หน้ากูมัน
งานต่อไปเหรอ วิ่งงานต่อไปเหรอ
สวยมากจีนี่ฉันไปแล้วเหรอ อะไร